ชิ้นทอด
ถ่ายเป็นวิดีโอสั้นนะคะ
ครอบครัวยัน
อันนี้โรงเรียนของเรียนวัดโพหรือเปล่าคะเนี่ย
ศรี
น่าจะเป็นวัดโพนะ
อ่ามีอะไรมา
น่าจะเป็นวัดโพ
แม่พิเจขนมจีนแกงเขียวหวาน นุชแอนอัมพร สมบูรณ์คอนโด ตำผลไม้ เจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ ช่วยสอดส่องดูแลนิดนึงมีคนหยิบมือถือของ ผู้นี้ไปนะครับเออมัวแต่วางอยู่แล้วก็ทำงานง่วนอยู่ ครับเอาโทรศัพท์ของเขาไปนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยดูแลนิดนึง หยิบไปแล้วปิดเครื่องแล้วนะครับท่านว่า ผู้ชายผอมๆผมยาวๆอ่าตรวจดูนิดนึงนะครับเจ้าหน้าที่นี่นะฮะ ครับโมทนาสาธุไม่ ไว้ห้าร้อยขอ อ่า โมทนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับท่าน เจ้าหน้าที่นะครับสอดส่องนิดนึงนะครับมีคนหยิบโทรศัพท์ของอ่า ท่าน ร้านเจ๊หมวย เฮียโรดเนี่ยนะ อ๋อโอเคโอเค ร้านเจ๊หมวย เฮียโรดกลางเนินเออขนมจีนท่านวางโทรศัพท์ไว้มีคนหยิบเอาไปนะครับมี หลายท่านมาบอกลักษณะผมยาวๆผอมๆเจ้าหน้าที่ช่วยสอดส่องให้ ญาติโยมของเราได้สะดวกด้วยนะครับ ตอนนี้มีซองแล้วนะครับมีซองเปล่ามาแล้ว